สวัสดีครับ ผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะอันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเก็บช่วงล่างนะ อันนี้ช่วงล่างสะบัด อ่าก็จะมีเปลี่ยนพวกบูชแขนลูกหมากนะทั้งชุด อืม เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจัดให้นิ่งๆเลยนะเบรกสะบัดคลัตช์เสียนะเนี่ย เอามาดูนะฮะอันนี้ก็ชุด ช่วงล่างนะ ก็จะมีบูชปีกนกล่างนะ บูชปีกนกบน ลูกหมากปีกนกบนนะลูกหมากปีกนกล่าง แขนลูกหมากคันชักคันส่งนะ แล้วก็ชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัย อ่า ตามนี้นะ อ่า มาดูรถนะ มาดูที่รถนะ ก็จะมี ที่ถอดไว้นะ เดี๋ยวชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัย อันนี้จะเอาไปผ่านะครับ อ่า ตามนี้ แล้วก็จะมีชุดพวกนี้นะ ถอดประมาณนี้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวจะจัดช่วงล่างนิ่งๆไปเลยนะ ช่วงล่างนิ่งๆใสๆไปเลย โอเค สำหรับเคสนี้นะฮะ แก้อาการวิ่งสะบัดนะฮะ ก็คือฮะวิ่งตกหลุมแล้วพวงมาลัยสายๆนะอันนี้ก็คือจบปัญหาเรื่องนี้ไปเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะช่วงล่างมีปัญหานะฮะแก้ไม่จบนะฮะติดต่อทางเราได้เลยนะฮะทีมงานช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะฮะ